สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 คลิปนี้เป็นของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือว่าจะเกิดเรื่องราวอะไร กับเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ไลน์ค่ะ ซึ่ง ID Line ก็แปะไว้ที่หน้าคลิปแล้วก็ใต้คลิปแล้วนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็ในการทำคลิปนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจ ทุกๆการกดติดตาม ทุกๆยอดวิวที่เข้ามารวมไปถึงทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในการทำคลิปนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เกริ่นกันมาพอสมควรแล้วเนาะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าสถานการณ์ของชาววันอาทิตย์ของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอ3ใบนะคะมา2ใบเลยนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงชี้นำนะคะว่า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะเป็นอย่างไรนะคะKnight of Cups นะคะ Eight of Cups แล้วก็ The Fool สถานการณ์โดยรวมของคุณในเดือนนี้ ทุกอย่างนะคะมันจะมีความเป็นไปในลักษณะที่ไม่หวือหวานะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปในลักษณะที่เรียบง่ายนะ ในบางท่านนะคะอาจจะมีความเบื่อหน่ายในสถานการณ์ที่จะต้องเจอในเดือนนี้อยู่พอสมควรทำให้ตัวคุณนะคะอยากจะหลีกหนีจากปัญหาความวุ่นวายตรงนี้ ความเอื่อยเฉอยความเรื่อยเปื่อยในความรู้สึกของคุณจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะ มันจะดูเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีการคืบหน้าหรือว่าถอยหลัง ทำให้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากจะหนีจากสถานการณ์ความน่าเบื่อตรงนี้ ไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่ ไปทำอะไรที่มันมี passion ไปทำอะไรที่มันเป็นการ ทำในสิ่งที่คุณอยากทำเป็นการออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าอยากจะมีอิสระจากสิ่งที่เป็นอยู่ คุณอยากจะหนีความน่าเบื่อหน่าย แต่คุณอยากจะหาอะไรที่มันมีความตื่นเต้นเร้าใจเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมนะ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่ในเรื่องของการงานนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ขอ3ใบนะคะKing of Wands นะคะ Three of Wands นะคะไพ่ไม้เท้าเกิดเพียบเลยนะ Eight of Swords นะคะ ในส่วนของการงานนะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์โดยรวม ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันมีความตื่นเต้นมากขึ้น อยากจะทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถ คุณมีความแอคทีฟในตัวมากๆนะคะ ในช่วงนี้อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากจะทำอะไรที่มันมีความ เร้าใจอะไรประมาณนี้ที่มันท้าทายความสามารถของตัวคุณเอง หรือตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นคนที่อยากจะหาอะไรที่มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ในส่วนของการงานเช่นเดียวกันนะคะคุณอาจจะมีความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าในช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะมีไอเดียที่เขาเรียกว่าไอเดียบรรเจิดนะคะเกิดความคิดอยากจะทำหลายสิ่งอย่างในช่วงเวลานี้นะคะบางครั้งก็เกิดอาการปิ๊งแวบขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน หลายท่านนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการอยากจะได้หุ้นส่วนเพิ่มหรืออาจจะอยากหารายได้เสริมหรือว่าอาจจะอยากมีงานเสริมเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วในส่วนของในเรื่องการงานนะคะไม่ว่าคุณจะกำลังอยู่ในช่วงของการมีโปรเจกต์ใหม่หรือว่าต้องการที่จะมีหุ้นส่วนเพิ่มขึ้น หรืออยากจะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะมีความรู้สึกว่า อาจจะเสี่ยงหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณก็พร้อมที่จะเสี่ยงพร้อมยินดีที่จะลุยกับโปรเจกต์นี้กับงานนี้นะคะหลายท่านที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือถ้าหากว่าท่านใดทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงานเพิ่มสาขาหรือว่ามีในเรื่องของการเพิ่มสินค้าขึ้นมาในรายการผลิตของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็เรียกว่าเป็นพลังงานที่ดีงามนะคะของชาววันอาทิตย์นะ ทีนี้มาดูในส่วนของการเงินบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรนะการงานดีมากๆนะคะการงานปังนะแล้วทีนี้มาดูการเงินนะ Seven of Cups นะคะว้าวดีมากมายนะ Ten of Wands สุดยอดมากนะคะในเรื่องของการเงินนะ Page of Pentacles นะคะ ดีมากนะกับพลังงานในส่วนของการเงินนะคะ หลายท่านนะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการรอคอย เขาเรียกว่ารอคอยกำไรหรือว่ารอคอยผลผลิตที่คุณอาจจะได้มีการนำเงินไปลงทุนก่อนหน้านี้นะคะเหมือนเป็นการรอคอยเงินเขาเรียกว่าเป็นเงินปันผลหรือว่าเงินที่อยู่ในส่วนของกำไร นะคะในเรื่องของการนำเงินไป ทำธุรกิจ แล้วในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันหลายท่านนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการนำเงินไปลงทุนหรืออาจจะมีการเปิดโรงงานนะคะหรืออาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของการเงินหรือเพิ่มเม็ดเงินในเรื่องของการลงทุนเพิ่มขึ้นแต่ผลลัพธ์ที่ได้นะคะมันจะเป็นผลลัพธ์ที่เรียกว่าได้กำไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะตัวคุณจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้คุณสามารถที่จะ จัดระเบียบในเรื่องของการเงินการเงินของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นจะเริ่มมีผลกำไรเพิ่มขึ้นให้คุณเห็นแบบชัดเจนนะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินนะก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะเพราะว่าการเงินขึ้นดีนะคะทั้งการงานแล้วก็การเงินคือขึ้นดีมากๆนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ดีเวอร์นะคะ ต่อไปนะก็มาดูในส่วนของความรักนะคะ ไปที่คนโสดก่อนนะ ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับคนโสดนะ The Moon นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ Five of Cups ขออีกใบหนึ่งนะคะ Queen of Cups นะคะสำหรับคนโสดนะคะ มีความรู้สึกว่า คุณนะยังอยู่ในช่วงของการเศร้าเสียใจ เสียอกเสียใจกับความรักที่เพิ่งจบไป หรือว่าในอดีตครั้งเก่านะคะ มันยัง ตามมาหลอนคุณในปัจจุบันนะคะ เหมือนคุณยัง move on ไม่ได้ ตัวคุณยังรู้สึกเสียใจแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามันฝังใจกับความรักครั้งเก่าที่มันไม่ค่อยจะ สมหวังที่มันไม่ค่อยจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ปัจจุบันนะคะ ตัวคุณในช่วงนี้นะ คุณเนื้อหอมมากๆ มีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกเยอะ ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้ตกปากรับคำหรือว่ายังไม่ได้ตกลงปรงใจที่จะคบหาใครเป็นแฟนแบบจริงจังในช่วงระยะเวลานี้ อย่างที่บอกนะคะ คุณเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้คุณจึงยังไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของการที่จะ มีแฟนหรือว่ายังไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของการที่อยากจะมีใครแบบชัดเจน หรือว่ายังไม่อยากจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใครนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงของเนื้อหอมก็จริงนะ แต่ตัวคุณก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจนั่นเองนะ ยังอยู่ในช่วงของการเลือกอยู่นะคะ โอเค ทีนี้ไปดูในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะ ขอ3ใบนะคะ Three of Pentacles นะคะสำหรับคนมีคู่นะ ตกขอบไหมคะอีกใบหนึ่งนะคะ The Hermit นะ Knight of Pentacles นะคะสำหรับคนมีคู่ในช่วงระยะเวลานี้คุณทั้งคู่ เหมือนจะมีภารกิจบางอย่างร่วมกันนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการต่างคนต่างมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน หรือว่ามีภารกิจบางอย่างที่จะต้องทำแต่คุณทั้งคู่ก็จะคอยเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะ อาจจะเป็นการวางแผนในเรื่องของการเงินการงาน หรืออาจจะอยู่ในช่วงของ วางแผนเกี่ยวกับการแต่งงานเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ อาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนการใช้ชีวิตคู่ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะอาจจะยังไม่หวือหวา แต่ก็เป็นความรักที่ไปได้เรื่อยๆ เป็นความรักที่แบบนิ่งๆนะคะ แต่ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ เหมือนคุณทั้งคู่ก็มั่นใจแล้วแหละว่าคุณทั้งคู่ก็คือ จะใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะฉะนั้นจึงอยู่ในช่วงของการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะไปดูในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ3ใบนะคนที่แต่งงานแล้ว Page of Swords นะคะ Seven of Swords นะช่วงนี้เกรี้ยวกราดกันหรือไงคะ Queen of Wands แน่นะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วในช่วงระยะเวลานี้นะรู้สึกว่าความรักของคุณนะ ผู้หญิงจะเป็นใหญ่นะคะก็คือถ้าหากว่าคนที่กำลังฟังอยู่นะคะผู้ที่กำลังฟังอยู่คุณเป็นผู้หญิงช่วงนี้คุณจะมีอำนาจนะคะคุณจะมีอำนาจแบบสั่งการคนรักอะไรประมาณนี้ เลยทำให้ ความรักของคุณทั้งคู่นะอาจจะมีปากเสียงกันบ้างแล้วหองระแหงกันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ อาจจะเกิดจากความไม่ไว้วางใจหรือว่าอาจจะเกิดจากว่ามีใครบางคน ทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจ รู้สึกว่าความรักของคุณในครั้งนี้มันมีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็เลยช่วงนี้นะคะถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายมาฟังนะแฟนของคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะจับผิดคุณมากหน่อยหรือว่าเขาอาจจะจับจ้องคุณมากหน่อยอย่างไรก็ตามแต่นะคะในเรื่องของความรักของคนที่แต่งงานแล้วนะอยากให้คุณทั้งคู่นะคะมีอะไรก็พูดคุยปรึกษากัน เพราะการใช้ชีวิตคู่ก็คือการไว้เนื้อเชื่อใจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดสิ่งนี้นะอาจจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ระหองระแหงแต่จากพลังงานของไพ่นะคะก็ยังไม่ได้เกิดในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างอะไรก็ยังไม่เห็นเพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะทะเลาะกันหนักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่แต่งงานแล้วนะคะมีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะปรึกษาหารือจับเข่าคุยกันนะคะไหนๆก็ ใช้ชีวิตคู่กันมาแล้วนะ ต่อไปมาดูในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ Page of Cups นะ The Magician นะคะขออีกใบหนึ่งนะ King of Swords นะคะสำหรับสุขภาพของชาววันอาทิตย์นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สุขภาพของคุณนะ อาจจะมีในเรื่องของ อารมณ์นะคะอยากให้ระมัด ระวังในเรื่องของอารมณ์ที่บางครั้งอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์อาจจะไม่นิ่งอารมณ์อาจจะไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงอาหารการกินนะคะด้วยความที่บางครั้งคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบเยอะนะคะเลยอาจจะทำให้มีความหงุดหงิดความเครียดความเหนื่อยล้าจากการทำงานอะไรต่างๆก็เลยทำให้ช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงๆนิดนึงนะคะรวมไปถึง ขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้ ระวังนิดนึงนะคะว่าคนรอบตัวเขาอาจจะเข้าหน้าเราไม่ติดก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะอาหารการกินหรือว่าความคิดที่มันโลดแล่นนะคะบางครั้งอาจจะทำให้เราดูแบบเพ้อเจ้อในสายตาของคนอื่นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่โดยรวมแล้วสุขภาพก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรร้ายแรงนะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะในส่วนของคำแนะนำนะ Seven of Pentacles นะคะ7เหรียญนะ Nine of Cups นะคะคำแนะนำนะ The Sun นี่มาแล้วนะคะมาแล้วนะ The Sun นะคะ สำหรับคำแนะนำของชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ อยากให้ชาววันอาทิตย์นะคุณใจเย็นมากขึ้นนะคะ ให้พยายาม เขาเรียกว่าให้พยายามปรับอารมณ์ในเรื่องของ ความคิดความอ่านหรือการเจรจาอะไรต่างๆการพูดคุยหรือว่าการที่คุณจะต้องไปสื่อสารกับใครนะอยากให้คุณควบคุมนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้นะคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะเพราะว่าขึ้นไพ่เดอะซันมาด้วยนะคะหมายความว่า ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะคุมเกมอยู่ได้ในทั้งในเรื่องของตัวคุณเองนะแต่จะสำคัญที่สุดก็คือตัวคุณนะคะเพราะว่าถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ควบคุมตัวเองได้การสื่อสารอะไรต่างๆคุณก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีจากคนรอบข้างสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่เป็นความหวังให้กับคุณจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นมาในดวงชะตานั่นหมายความว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาววันอาทิตย์นะคะทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูนะว่านางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรอีกนะคะนอกจากไพ่แนะนำแล้วนะ ดีงามนะคะ In the near future นะคะ In the near future นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณ อยากจะประสบความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาววันอาทิตย์ทุกๆท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะถ้าหากว่าคุณชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรวมไปถึงแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักได้รับรู้เรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปพร้อมๆกับคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ